บางครั้งชีวิตก็เหมือนถนนเส้นยาว เราขับมาอย่างมั่นใจ คิดว่าทางข้างหน้าจะตรงไปเรื่อย แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างกลับเปลี่ยน งานที่มั่นคงหายไป คนที่เคยอยู่ข้างๆ ก็จากไปโดยไม่เหลียวกลับ ในคืนที่มืดที่สุด เราอาจนั่งนิ่งอยู่ในความเงียบ พร้อมคำถามในใจว่า นี่หรือคือผลตอบแทนของการพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ความจริงคือ ทุกเส้นทางของชีวิต ไม่ได้พาเราไปถึงทางตัน บางทีมันแค่พาเรามาถึงทางโค้ง ที่ต้องชะลอ หยุดมอง และหันหัวใจไปในทิศทางใหม่ เพราะบางครั้ง จุดจบ ก็เป็นเพียงช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังเรียกเราให้เริ่มต้นใหม่ ในทางที่สงบกว่า ลึกกว่า และตรงกับหัวใจของเรามากกว่าเดิม คุณเคยไหม อยู่ๆทุกอย่างในชีวิตก็พังลงพร้อมกัน เหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ ทั้งงานที่เคยมั่นคงก็ต้องถูกเลิกจ้าง ทั้งคนที่เคยอยู่เคียงข้างก็เดินจากไปโดยไม่มีคำลา ในตอนนั้นเราอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สิ่งไหนเจ็บกว่ากัน ระหว่างการสูญเสียกับการไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนอีก คืนหนึ่ง คุณนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ แสงจากไฟสลัวสะท้อนกับน้ำตาที่กลิ้งลงบนแก้ม โทรศัพท์วางอยู่ข้างตัว แต่ไม่มีใครให้โทรหาอีกแล้ว ในมือมีเรซูเม่หลายฉบับ แต่ไม่มีที่ไหนเรียกสัมภาษณ์ คุณพยายามคิดหาคำตอบว่า ฉันผิดตรงไหน ฉันพยายามน้อยไปหรือเปล่า ทำไมคนที่ตั้งใจใช้ชีวิตกลับต้องเจอแบบนี้ หัวใจตอนนั้นเหมือนคนกำลังยืนอยู่กลางทางแยกในคืนฝนตก ไม่มีไฟส่อง ไม่มีป้ายบอกทาง และไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ถ้าก้าวไปอีกก้าวจะมีอะไรอยู่ข้างหน้า แต่บางที สิ่งที่เราคิดว่าคือทางตัน อาจเป็นเพียงทางโค้งที่ชีวิตกำลังให้เราชะลอ เพื่อจะได้มองเห็นทางใหม่ที่เราไม่เคยกล้ามองมาก่อนก็ได้ เพราะทุกจุดจบ อาจไม่ได้หมายถึงจุดสุดท้ายของชีวิต แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมารู้จักหัวใจตัวเองอีกครั้ง ริน หญิงสาววัย 38 เธอเคยเป็นผู้หญิงที่ชีวิตดูมั่นคง และมีแบบแผนที่สุดในกลุ่มเพื่อน ทำงานบริษัทใหญ่ด้านการตลาดมานานกว่า 10 ปี แต่งงานกับคนที่คิดว่าจะอยู่ด้วยกันจนแก่ และวางแผนจะเก็บเงินซื้อบ้านหลังเล็กๆ ริมทะเลในอีกไม่กี่ปี ทุกอย่างเหมือนกำลังจะไปได้ดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตก็เปลี่ยนทิศอย่างไม่มีสัญญาณเตือน ช่วงต้นปี บริษัทประกาศลดคน และชื่อของเธออยู่ในรายชื่อแรก ๆ ที่ต้องออก วันนั้น เธอยังจำได้ดี ตอนเดินออกจากตึกสูงด้วยกล่องของใช้ส่วนตัวในมือ หัวใจเธอเบาหวิว เหมือนคนเพิ่งสูญเสียบางอย่างที่สร้างมากับมือ แต่เธอก็ยังพยายามบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ชีวิตต้องมีแผนใหม่ เธอพยายามส่งใบสมัครไปทุกที่ที่พอมีช่องทาง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลย เวลาผ่านไปหลายเดือน เงินเก็บเริ่มร่อยหรอ และความมั่นใจที่เคยมี ก็ค่อยๆหายไปพร้อมกัน ในขณะที่ชีวิตด้านงานยังหาทางออกไม่ได้ ชีวิตด้านความรัก กลับพังยับเยินไม่ต่างกัน สามีของเธอ คนที่เธอคิดว่าจะเป็นที่พักใจในวันที่เหนื่อยที่สุด กลับเริ่มเปลี่ยนไป เขาเงียบหาย ไม่กลับบ้าน และในที่สุด เขาก็พูดคำที่รินไม่มีวันลืม เรามาถึงทางตันแล้วนะ ฉันเหนื่อยที่จะอยู่แบบนี้ ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีการโต้เถียง มีเพียงเสียงประตูปิด และความว่างเปล่าที่ดังยิ่งกว่าเสียงใดในโลก รินนั่งอยู่ในห้องเล็กๆ ที่เธอเช่าระหว่างหางาน มองกล่องเสื้อผ้าที่เพิ่มย้ายมา กับภาพถ่ายคู่ที่เธอไม่กล้าทิ้ง ในหัวมีแต่คำถามว่าทำไมทุกอย่างถึงหายไปพร้อมกันแบบนี้ เธอเคยเป็นคนเข้มแข็ง แต่วันนี้เธอไม่รู้แม้แต่ว่าจะลุกขึ้นจากเตียงไปทำไม ทุกคืนเธอเปิดโทรศัพท์ดูรูปเก่าๆ บางครั้งก็หลับไปพร้อมน้ำตา ในหัวมีแต่เสียงของความกลัว กลัวว่าจะอยู่คนเดียวตลอดไป กลัวว่าจะไม่มีที่ไหนต้องการเธออีกแล้ว ในวันที่รินคิดว่าชีวิตของเธอมาถึงทางตัน เธอไม่รู้เลยว่า แท้ที่จริงแล้ว ชีวิตกำลังพาเธอเลี้ยวเข้าสู่ทางใหม่ เพียงแต่ตอนนั้น เธอยังมองไม่เห็นเท่านั้นเอง
หลายเดือนผ่านไป ชีวิตของรินเหมือนอยู่ในฤดูฝนที่ไม่ยอมหมดเมฆ เธอตื่นขึ้นทุกเช้าด้วยคำถามเดิมว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรดี แต่คำตอบก็ว่างเปล่าเหมือนเดิม โต๊ะอาหารที่เคยมีเสียงหัวเราะ ตอนนี้เหลือเพียงแก้วกาแฟที่เริ่มเย็น กับขนมปังที่กินไม่หมด เธอเคยเชื่อว่าความพยายามจะนำทางไปสู่ความมั่นคง แต่วันนี้เธอเริ่มสงสัยว่า ความดีที่เคยทำมันมีค่าอะไร โทรศัพท์เงียบสนิท ไม่มีข้อความ ไม่มีเสียงเรียกเข้า เพื่อนบางคนเริ่มห่างหาย บางคนก็มีครอบครัวของตัวเอง เธอเคยเป็นคนให้คำแนะนำคนอื่นเสมอ แต่วันนี้เธอไม่รู้จะให้คำแนะนำอะไรกับตัวเอง รินพยายามหางานทุกวัน แต่คำตอบที่ได้รับคือ เราขอคนอายุน้อยกว่านี้ คำพูดนั้นแทงลึกกว่ามีดเล่มไหน เพราะมันไม่ใช่แค่ปฏิเสธการทำงาน แต่มันปฏิเสธคุณค่าในตัวเธอไปพร้อมกัน ทุกคืน เธอจะนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองแสงไฟจากตึกฝั่งตรงข้าม เห็นผู้คนยังมีชีวิตปกติ หัวเราะ โทรศัพท์ กลับบ้าน แต่เธอกลับรู้สึกเหมือน หลุดออกจากโลกของคนอื่นไปแล้ว มีหลายครั้งที่เธอคิดว่า หรือชีวิตฉันหมดแล้วจริงๆ หรือทั้งหมดที่ทำมามันสูญเปล่า เธอเริ่มกลัวความเงียบ เพราะความเงียบทำให้ได้ยินเสียงในใจดังเกินไป เสียงที่ถามซ้ำๆว่า ฉันไม่มีค่าแล้วจริงๆ ใช่ไหม วันหนึ่ง ขณะนั่งกอดเข่าบนพื้นห้อง เธอเปิดกล่องของใช้เก่าที่เก็บไว้จากที่ทำงาน เจอใบขอบคุณจากหัวหน้าคนเดิม กับรูปถ่ายตอนเธอได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นเมื่อ3 ปีก่อน รินมองรูปนั้นอยู่นาน แล้วน้ำตาก็ไหล ผู้หญิงในรูปคนนั้นหายไปไหนแล้วนะ เธอถามตัวเองเบาๆ แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบ กับหัวใจที่เริ่มเหนื่อย จนไม่อยากดิ้นรนต่อ คืนหนึ่ง เธอออกไปเดินข้างถนน สายลมกลางคืนเย็นเฉียบ เธอมองผู้คนที่ยังมีจุดหมาย ขณะที่เธอไม่รู้จะเดินไปไหน ในจังหวะนั้น เธอหยุดมองแสงไฟไกลๆของวัดเล็กๆปลายซอย เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากเดินเข้าไป บางทีอาจเพราะใจที่เหนื่อยจนอยากพิงอะไรสักอย่าง หรือบางที เพราะในความมืดมิดนั้น เธอเริ่มอยากเห็นแสงบางอย่างอีกครั้ง และนั่นเอง คือก้าวแรกที่พารินไปพบกับหลวงพ่อ ผู้จะไม่เพียงปลอบโยนเธอ แต่จะเปิดทางให้เธอเห็นว่า จุดจบที่เธอกลัวนั้น แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่ทางตันเลย
วันนั้นหลังจากหลายคืนที่รินแทบไม่ได้นอน เธอตื่นเช้าขึ้นมาโดยไม่รู้จะไปไหน แต่ในหัวกลับมีเสียงบางอย่างบอกว่า ลองออกไปเดินดูเถอะ อย่าอยู่แต่ในห้องเลย ร่างกายเหมือนขยับตามแรงของใจที่ยังอยากหายใจ รินใส่เสื้อยืดเก่า เดินเรื่อยๆ ไปตามถนนเล็กๆ ลมเช้าเย็นนิดๆ พัดกลิ่นฝนจากเมื่อคืนเข้ามา จนกระทั่งเธอเห็นวัดเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในซอยแคบๆ เธอไม่เคยสังเกตวัดนี้มาก่อน แต่วันนี้กลับรู้สึกอยากเดินเข้าไป ภายในวัดเงียบ มีเสียงนกร้องสลับกับเสียงกวาดลานเบาๆ รินเดินเข้าไปนั่งใต้ต้นโพใหญ่ มือแตะลงบนพื้นเย็นๆ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ เธอไม่รู้จะอธิษฐานอะไร เพราะตอนนี้ไม่เหลือแม้แต่คำขอ มีเพียงเสียงในใจที่พร่ำว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ไม่นานนัก เสียงไม้กวาดหยุดลง เธอเงยหน้าขึ้น เห็นชายชรารูปหนึ่งในจีวรเก่าๆ ยืนมองเธอด้วยสายตาเมตตา นั่นคือหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดเล็กๆ แห่งนี้ หลวงพ่อเดินเข้ามาช้าๆ ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบแต่ลึก โยม รู้ไหม ต้นโพที่โยมนั่งอยู่ใต้ร่มนี้ ก็เคยต้องแตกออกจากเมล็ดเล็กๆ มาก่อน ถ้ามันไม่แตก มันก็คงไม่มีวันได้เติบโต รินเงียบ คำพูดนั้นเหมือนถูกพูดใส่ใจเธอตรงๆ หลวงพ่อยิ้มอ่อนก่อนพูดต่อ บางทีชีวิตคนเราก็ต้องแตกจากสิ่งที่เคยเป็น แม้มันจะเจ็บ แต่ก็เพื่อให้ได้งอกงามในทางใหม่ รินก้มหน้า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หลวงพ่อวางมือลงบนไหล่เบาๆ แล้วพูดอีกว่า โยมอย่าเพิ่งกลัวความว่างเปล่า เพราะตรงนั้นแหละ คือพื้นที่ที่ชีวิตจะเริ่มสร้างสิ่งใหม่ได้อีกครั้ง จากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่เหมือนเป็นเสียงที่เธอรอมานานที่สุด เสียงที่ไม่ตัดสิน ไม่สั่งสอน แต่เข้าใจ เข้าใจจริงๆ รินเงยหน้ามองใบโพธิ์ที่ไหวเบาๆตามแรงลม แสงแดดยามเช้าส่องลอดลงมาเป็นลำ และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน มันไม่ใช่ความสุข แต่มันคือความว่างที่มีชีวิต ความนิ่งที่ทำให้เธอรู้ว่า เธอยังอยู่และยังมีโอกาสเริ่มใหม่ วันนั้นเอง รินไม่ได้กลับบ้านพร้อมคำตอบ แต่เธอกลับไปพร้อมความเงียบที่เปลี่ยนทุกอย่างในใจ เพราะบางที เสียงของชีวิตไม่ได้ดังจากข้างนอก แต่มันเริ่มต้นจากความเงียบในใจ ที่เรากล้ายอมรับว่าทุกอย่างพัง แล้ววางมันลงได้จริง ๆ
หลังจากวันนั้น รินกลับไปที่วัดอีกหลายครั้ง เธอนั่งใต้ต้นโพต้นเดิม ฟังเสียงใบไม้ไหว บางวันเธอคุยกับหลวงพ่อ บางวันก็แค่นั่งเงียบๆ แล้วน้ำตาก็ไหล วันหนึ่ง คือถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเจ้าคะ ทำไมชีวิตถึงต้องพังขนาดนี้คะ ทั้งงาน ทั้งความรัก เหมือนทุกอย่างพรากไปหมด หลวงพ่อยิ้มบางๆ ก่อนตอบด้วยเสียงแผ่ว แต่ชัด เพราะโยมยังเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นของโยมอยู่ไง รินเงียบไป หลวงพ่อพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน จนหัวใจเธอสั่น แท้จริงแล้ว ทุกสิ่งที่เรามีไม่เคยเป็นของเราเลย ทั้งงาน คนรัก สุขภาพ หรือแม้แต่ลมหายใจ มันเป็นของชั่วคราว ที่ชีวิตให้เรายืมมาใช้เรียนรู้เท่านั้น บางครั้ง การที่สิ่งเหล่านั้นจากไป ไม่ใช่เพราะชีวิตกำลังลงโทษเรา แต่มันคือเวลาที่ชีวิตอยากให้เรารู้จักตนเองที่แท้จริงมากขึ้น รินฟังเงียบๆ น้ำตาเริ่มเอ่อ เธอถามต่อว่า แต่หลวงพ่อเจ้าคะ ทำไมมันถึงต้องเจ็บขนาดนี้ หลวงพ่อหัวเราะเบาๆ เพราะโยมยังพยายามยึดสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป เหมือนคนกอดน้ำไว้แน่นๆ ยิ่งกอดแน่นเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งไหลออกจากมือเร็วเท่านั้น ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการสูญเสีย แต่มันเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับว่าไม่มีอะไรคงอยู่ได้ต่างหาก คำพูดนั้นทำให้รินนิ่งไปนาน เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในใจ เริ่มคลายออก เหมือนเชือกที่มัดหัวใจไว้แน่นๆ ค่อยๆถูกคลายออกทีละเส้น หลวงพ่อพูดต่อ
โยมลองมองต้นโพนี้สิ ทุกวันมันผลัดใบ ใบเก่าร่วง ใบใหม่ผลิ ถ้ามันกลัวการเปลี่ยนแปลง มันก็คงแห้งตายไปนานแล้ว แต่เพราะมันยอมปล่อยให้สิ่งเก่าๆหล่นลง ชีวิตมันจึงได้เติบโตต่อไปทุกฤดู คนเราก็เหมือนกันโยม จุดจบไม่ได้มาฆ่าเรา แต่มาเตือนให้เราวางของที่หมดหน้าที่ เพื่อจะได้เบาพอที่จะเดินต่อไป รินหลับตา ฟังเสียงลมพัดผ่าน คำพูดของหลวงพ่อไม่ได้ดังมาก แต่มันดังชัดในใจ ดังกว่าเสียงใด ๆ ที่เธอเคยได้ยินในชีวิต ในวินาทีนั้น เธอเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตไม่เคยพรากอะไรไปจากเรา มันแค่คืนสิ่งที่หมดเวลาให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ และให้เรามีมือว่างพอ จะรับสิ่งใหม่เข้ามาได้อีกครั้ง คืนนั้นเธอกลับบ้านด้วยใจที่นิ่ง ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้น แต่เพราะเธอเข้าใจมากขึ้น เข้าใจว่า ทุกสิ่งที่จากไป ไม่ได้พาเราไปสู่ความว่างเปล่า แต่มันพาเราเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงมากกว่าเดิม หลังจากวันนั้น รินเริ่มเปลี่ยนวิธีมองโลกทีละน้อย เธอไม่ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่เริ่มตื่นขึ้นมาด้วยความสงสัยอ่อนโยนว่า วันนี้ชีวิตอยากให้ฉันเรียนรู้อะไรอีกนะ ทุกเช้า เธอจะต้มน้ำอุ่น จิบช้าๆ แล้วนั่งหลับตา แทนที่จะปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่าน เธอหันมาสังเกตลมหายใจ แรก ๆ ก็ทำได้ไม่นาน แต่วันต่อมากลับนิ่งขึ้น เหมือนหัวใจที่เคยกระวนกระวาย เริ่มเรียนรู้จะอยู่กับปัจจุบัน รินกลับไปวัดอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะต้องการคำตอบ เธอไปเพียงเพื่อขอบคุณ ขอบคุณหลวงพ่อ ขอบคุณต้นโพ และขอบคุณวันที่ชีวิตพัง ที่ทำให้เธอได้มาพบที่นี่ เธอเริ่มมองเห็นความงามในสิ่งธรรมดา เสียงนกร้องยามเช้า แสงแดดลอดผ่านม่านบาง แม้แต่การล้างจาน เธอก็ทำด้วยใจที่สงบกว่าที่เคย แทนที่จะนั่งนับสิ่งที่หายไป เธอเริ่มนับสิ่งที่ยังมีอยู่ มือสองข้างที่ยังทำงานได้ ดวงตาที่ยังมองเห็น หัวใจที่ยังเต้น แม้มันจะเคยเจ็บ รินเริ่มขายขนมเล็กๆ หน้าห้องเช่า สูตรขนมที่เธอเคยทำให้สามีเก่าชอบกิน แต่ครั้งนี้เธอทำด้วยความตั้งใจใหม่ ไม่ใช่เพื่อเอาใจใคร แต่เพื่อให้ใจตัวเองได้ยิ้มอีกครั้ง บางวันมีลูกค้า บางวันไม่มีเลย แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกแพ้เหมือนแต่ก่อน เธอบอกตัวเองว่า อย่างน้อย วันนี้ฉันได้ทำสิ่งที่รัก และฉันยังอยู่ตรงนี้ได้ด้วยหัวใจของฉันเอง ทุกเย็น เธอจะเดินไปวัด บางวันแค่กวาดใบไม้หรือคุยกับหลวงพ่อไม่กี่คำ แต่กลับรู้สึกเต็มมากกว่าการได้ยินคำชมทั้งชีวิตที่ผ่านมา วันหนึ่ง รินเดินผ่านกระจกหน้าร้าน เธอเห็นตัวเองสะท้อนอยู่ในนั้น ผมที่รวบลวกๆ ใบหน้าที่มีร่องรอย แต่ดวงตากลับนิ่งและอ่อนโยน เธอยิ้มให้เงาของตัวเองแล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มเข้าใจว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องมีงานใหม่ บ้านใหม่ หรือความรักใหม่ แค่มีใจใหม่ก็พอ เธอเริ่มรักชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องถูกใจใคร เพียงแค่เป็นตัวเธอที่พร้อมให้อภัยอดีต และยิ้มให้ปัจจุบัน วันหนึ่ง หลวงพ่อเดินมาหาแล้วพูดเบาๆว่า โยมเห็นไหม ชีวิตไม่ได้พัง มันแค่เปลี่ยนรูป เหมือนน้ำที่ไหลออกจากขวดหนึ่ง เพื่อจะเติมลงในอีกขวดหนึ่งเท่านั้น รินยกมือไหว้ ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็น เธอมองเห็นใบโพธิ์ร่วงลงช้าๆ แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอรู้ว่า ใบใหม่กำลังจะผลิขึ้นมาเสมอ ในที่สุด เธอกลับมายืนอยู่ที่เดิม แต่หัวใจไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จากผู้หญิงที่เคยถามว่าทำไมชีวิตถึงใจร้ายขนาดนี้ วันนี้เธอเข้าใจว่า ชีวิตไม่เคยใจร้ายเลย มันแค่รักเรามากพอ ที่จะพาเราเลี้ยวเข้าสู่ทางใหม่ ในวันที่เรายังไม่กล้าเปลี่ยนเองเท่านั้น เย็นวันหนึ่ง รินเดินกลับจากวัดเหมือนทุกครั้ง ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากทองเป็นส้ม แล้วค่อยๆละลายไปในม่วงอ่อน เสียงระฆังวัดดังขึ้นเบาๆ ลอยมากับลมเย็น เธอหยุดยืนมองใบโพธิ์ที่ไหวตามลม แล้วอยู่ๆ เธอก็ยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มเพราะทุกอย่างดีขึ้น แต่เพราะเธอมองเห็นความจริงของชีวิตแล้ว เธอรู้ว่าชีวิตไม่มีเส้นทางไหนเรียบตรงตลอดไป ทุกคนต้องเจอทางโค้ง เจอทางชัน เจอช่วงที่มืด แต่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้ามองทางโค้งนั้นด้วยหัวใจที่เปิด รินเคยกลัวการสูญเสีย แต่วันนี้เธอขอบคุณสิ่งที่จากไป เพราะมันพาเธอมาพบกับสิ่งที่มีค่ากว่า คือความสงบในใจ เธอไม่ต้องมีคำตอบให้ทุกเรื่องอีกต่อไป ไม่ต้องรีบวิ่ง ไม่ต้องหนี เธอแค่ก้าวไปทีละก้าว ด้วยความเข้าใจว่า ทุกเส้นทางที่ชีวิตพาไป มีเหตุผลของมันเสมอ บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดจบ แท้จริงอาจเป็นทางโค้งที่ชีวิตอยากให้เราช้าลง เพื่อมองเห็นวิวใหม่ที่สวยงามกว่าทางเดิม และบางครั้ง สิ่งที่เราสูญเสียไป อาจเป็นของขวัญในรูปแบบที่ชีวิตห่อมาให้ไม่สวยนัก แต่ข้างในเต็มไปด้วยปัญญาและการเติบโตที่แท้จริง เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ไม่มีน้ำตา มีแต่รอยยิ้มบางๆ กับคำในใจว่า ขอบคุณนะ ที่พาฉันมาทางโค้งได้ แล้วคุณล่ะ เคยลองมองทางโค้งในชีวิตของตัวเองไหม สิ่งที่คุณคิดว่าคือจุดจบ อาจเป็นแค่ช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังหันพาคุณ ไปสู่เส้นทางที่เหมาะกับหัวใจคุณที่สุดก็ได้ เพราะบางครั้ง ทางตันไม่มีอยู่จริง มีแต่หัวใจที่ยังไม่กล้าเลี้ยวเท่านั้นเอง